คอนเฟิร์มดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตลอดทั้งปีสำหรับชาวราศีมีนนะครับ ต้องบอกว่าใครเกิดราศีมีนคลิปนี้ไม่ควรพลาดครับทำนายละเอียดจริงๆนะครับ เหมือนท่านไปนั่งดูดวงกับผมเลยเรียกได้ว่าพยายามทำให้ละเอียดละออที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ครอบคลุมทุกแง่มุมทุกจังหวะชีวิตในปี หกเก้า จะตรวจสอบคำทำนายด้วยตำราถึง เจ็ด ตำราด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระราชบดีชาดกผลทิพิกาชามนากาศจินดามณีนะครับ เหล่านี้นะครับ ตรวจสอบอย่างชัดเจนนะครับว่าดวงชะตาราศีมีนจะเป็นอย่างไรคลิปนี้เป็นคำตอบให้ท่านอย่างครบวงจรแน่นอนนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยครับราศีมีนครับ ถ้าราศีมีนใดกดแชร์นะครับ ท่านใดกดแชร์ขอให้รวยร้อยเท่าพันทวีนับแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากท่านพิมพ์คอมเมนต์มงคลแก่ตัวเองว่าปี หกเก้า อยากได้อะไร ปี หกเก้า อยากสำเร็จอะไร ปี หกเก้า อยากอุปสรรคอะไรที่มีผ่านพ้นไปนะครับ พิมพ์ไปเลย ขอให้ท่านใดที่พิมพ์บอกเล่าเรื่องราวท่านขอให้ทุกอย่างสมความปรารถนาสมหวังทุกประการครับ เอาละครับ ท่านใดในปีใหม่อยากหาของขวัญให้กับตัวเองและคนที่คุณรักนะครับกำไล kritconfirm ของผมเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลย ได้อัญเชิญพระคาถา สิบเอ็ด บท มาสลักใส่ไว้ในกำไลของผมนะฮะเสมือนท่านพกคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ติดตัว ที่สำคัญยังใส่สลัก สิบสอง ราศีพลิกดวงลงไปในนั้นด้วยนะครับ ออกแบบสวยหรูครับทำจากสเตนเลสสตีลไม่ลอกไม่ดำที่สำคัญเลยตรงจุดนี้เป็น free size ใส่ทุกขนาดด้วยนะครับ วิธีการสั่งซื้อง่ายมากครับ เพียงท่านกดส่งข้อความหาผมเลยนะครับนี่ฮะผมส่งข้อความอยู่นะฮะกดส่งทักมาเลยครับว่าต้องการบูชากำไลนะครับ ทักเข้ามาเลยตรงนี้นะฮะหรือพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ พิมพ์เลยนะฮะสนใจในคอมเมนต์แต่ที่แน่ๆส่งข้อความมาถึงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีมีนนะครับ พื้นดวงเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงแรกของชีวิตราศีมีนนะฮะจนถึงวัยกลางคนนะครับ อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อย คือไม่ค่อยมีคนมาอุปถัมภ์ช่วยเหลือเท่าไหร่นะครับ แต่ตั้งแต่วัยกลางคนเนี่ยจนถึงวัยชรานะครับ จะมีคนปกป้องดูแลแล้วก็จะหาทรัพย์ได้ง่ายมากเลยนะครับ คนราศีมีนครับเป็นคนทรนงตน เป็นคนเชื่อมั่นในตนเองสูง ตั้งแต่วัยกลางคนจนถึงวัยชรานะฮะจะอุทิศตนเพื่อสังคม และทำบุญทำทานช่วยเหลือคนอื่นตลอด ชอบศึกษาธรรมะเข้าวัดปฏิบัติธรรมเนื่องจากมีดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือน และที่สำคัญครับช่วงบั้นปลายชีวิตเนี่ยไม่ต้องกลัวลำบากคนราศีมีนจะเป็นคนที่สงบสุข จะเป็นคนที่หาความสงบทางจิตใจได้ จะเป็นคนเข้าถึงธรรมะนะครับ หรือจะเป็นคนสัมผัสถึงจิตวิญญาณได้นะครับ เป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นจิตใจที่เกิดมาเนี่ยมีดาวพฤหัสบดีคือมีใจของความเป็นครู มีใจของความเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเป็นผู้เข้าใจธรรมเข้าใจโลก เพราะนั้นเนี่ยนะครับถามว่าคนราศีมีนจะรวยไหมต้องบอกรวยครับ แต่ว่าในช่วงบั้นปลายชีวิตเนี่ยมักจะไม่ค่อยคิดอยากจะสะสมอะไรมากมายนักนะครับ หรือว่าเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะโลภอะไรเท่าไหร่นักมีเงินเท่าไหร่ก็ชอบช่วยเหลือญาติพี่น้องคนอื่นหรือบริจาคทำบุญไปค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นพื้นฐานของคนราศีมีนนะครับซึ่งถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอยู่นะครับก็พยายามปรับเปลี่ยนหน่อยนะกันเนาะนะจะได้ไม่ต้องไปลงทุนลงอะไรมากหรือว่าไม่ต้องไปให้คนอื่นมากจนตัวเองเดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นครับต้องบอกเลยนะครับคนราศีมีนเนี่ยถ้ารู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองลำบากเหนื่อยมีปัญหามีอุปสรรคดูอายุตัวเองด้วยครับถึงวัยกลางคนหรือยังคือวัยกลางคนก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เนาะถ้าเกิดยังไม่ถึงบอกตัวเองลำบากอันนี้มันเป็นไปได้ครับแต่คนราศีมีนเนี่ยจะร่ำรวยสุขสบายมีความสุขหลังจากอายุห้าสิบขึ้นไปแล้วนะครับถือว่าดีมากเลยนะเพราะฉะนั้นครับคนราศีมีนเป็นคนสมถะมีคุณธรรมตอนแก่เฒ่าจะมีคนดูแลและมีความสุขสงบในบั้นปลายชีวิตอันนี้คอนเฟิร์มอย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต้องบอกว่าราศีมีนจะมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งภพที่ห้าหรือปุตตะเนี่ยนะครับเพราะนั้นครับในปีหกเก้าคนราศีมีนจะเป็นคนที่มีสติปัญญาสูงมีโอกาสที่จะใส่แว่นหรือว่ามีบางอย่างเกี่ยวกับโรคตาหรือว่าจะไปทำตานะมีโอกาสนะครับแล้วก็ในปีหกเก้าคนราศีมีนจะเป็นนักคุยนักสนทนาที่ตอบโต้ที่ดีมีศักดิ์ศรีอุดหนุนเลี้ยงดูคนอื่นเป็นคนรักครอบครัวและจะได้เป็นหัวหน้า รวมถึงจะมีลูกมีหลานด้วยนะครับเออนี่ถือว่าเป็นคำทำนายที่ค่อนข้างดีมากเลยนะสำหรับดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนปุตตะ นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับคัมภีร์โบราณโดยเฉพาะคัมภีร์พระราชบดีชาดกบอกว่าในปีหกเก้านั้นนะครับราศีมีนจะเป็นคนที่มีสติปัญญาสูงคัมภีร์ผลทิพิกากล่าวว่าคนราศีมีนจะมีสติปัญญาสูงฉลาด และมีโอกาสเกี่ยวพันกับข้าราชการถือว่าเป็นเรื่องที่ดีจะมีความอดทนและมีความร่ำรวยที่มั่นคงมากๆครับคัมภีร์สลาวรีบอกเลยนะครับว่าทุกอย่างจะดีหมดแต่จะทุกข์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของลูกและก็เด็กคัมภีร์ชามตกาจินดามณีนะครับบอกว่าคุณจะพิถีพิถันในเรื่องของความสวยงามเกี่ยวกับรูปร่างร่างกายหรือที่อยู่อาศัยตัวเองลดลามากขึ้นนะครับจะเป็นนักพูดที่ดีหรือจะเป็นครูหรือนักเขียนที่เต็มไปด้วยความคิดฝันที่ดีบางครั้งบางคราวจะประสบความสำเร็จร่ำรวยโดยร่ำรวยผ่านเด็กๆหรือกิจการเกี่ยวกับเด็กๆหรือทำอะไรใกล้เด็กนี้จะมีความร่ำรวยอย่างมากๆเลยอันนี้คอนเฟิร์มเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า คนที่มีดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในตำแหน่งปุตตะถือว่าตีโกนถือว่าเป็นเจ้าเรือนตัวเองเลยนะครับสำหรับราศีมีนนะครับเพราะงั้นอยู่ในตำแหน่งที่ดีเป็นมหาอุดด้วยก็ถือว่ายิ่งจะส่งเสริมให้ดวงชะตาดีมากเลยนะครับแต่หลังจาก สิบสาม กุมภาพันธ์หกเก้า จะมีดาวเสาร์นะฮะเข้ามากลุ่มราศีหรือกลุ่มลัคนานะครับเพราะนั้นสิ่งที่คนราศีมีนต้องระวังคือจะคิดมากดาวเสาร์เป็นดาวของความคิดคิดมากวิตกกังวล จะมีเรื่องการปวดเนื้อปวดตัวปวดกระดูกปวดเส้นนะครับบ่อยครั้งบางทีปวดคออยู่บ่อยครั้งปวดหลังอยู่บ่อยครั้งเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์นะครับ จะเป็นคนที่เหมือนกับไม่มีเรื่องอะไรก็จะทุกข์ใจเครียดๆบอกใครไม่ได้คล้ายๆเหมือนตัวเองเป็นซึมเศร้าเล็กๆนะครับแต่จริงๆไม่ต้องไปทำอะไรพยายามทำใจสบายนั่งสมาธิเพราะว่ามันเป็นเรื่องของดาวเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับคนราศีมีนนะครับหลังจากดาวเสาร์เข้ากลุ่มลัคนาหรือเข้าทับราศีนะครับคุณจะมีอำนาจเป็นนายบ้านง่ายๆว่าในครอบครัวเนี่ยคุณจะมีอำนาจใหญ่สุดพูดอะไรแล้วคนเกรงใจนะครับคุณจะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยจากอาชีพเกษตรกรรมหรือเป็นลักษณะของการเพาะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับคัมภีร์พระสัพพิชดกบอกว่าคนราศีมีนอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะป่วยบ่อยหรือลูกหลานป่วยตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือคุณจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะครับมีอำนาจวาสนาโดยเฉพาะได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นการเมืองคุณจะประสบความสำเร็จถ้าเป็นนักศึกษาก็จะมีความรู้รอบด้านและจะเป็นคนที่มีหน้าตาเพียว slender มากขึ้นนะครับง่ายๆคือหุ่นดีมากขึ้นนั่นแหละนะครับแล้วก็คัมภีร์ผลทิพิกานะครับบอกว่าคุณจะมีความสุขแต่จะหาความสุขไม่ได้ในช่วงวัยเด็กถึงวัยกลางคนแต่บั้นปลายชีวิตนั้นคุณจะประสบความสำเร็จดีมากๆเลยทีเดียวนะครับคัมภีร์ชามัตกาจินดามณีนะครับบอกว่าคุณจะเป็นคนที่มีที่ดินเลือกสวนไร่นามากขึ้นนะครับจะเป็นคนร่ำรวยแต่ต้องระมัดระวังเรื่องความโลภจะถูกหลอกให้ไปลงทุนนะฮะจนเหมือนเนื้อหมดตัวต้องระวังตรงนี้เลยนะครับเพราะงั้นถ้าคุณไปเชื่อคนอื่นหรือไปลงทุนจำนวนมากๆคุณจะเสียอกเสียใจสุดท้ายแล้วคนที่คุณไปช่วยเหลือจะกลายเป็นดูถูกเหยียดหยามคุณตรงนี้ต้องระวังนะครับบางคนบอกว่าหุยหมอกฤษณ์ ดาวเสาร์ทับเนี่ยมันดูเหมือนจะเหนื่อยหรือเปล่าต้องบอกนะครับดาวเสาร์เนี่ยมันให้ทั้งด้านดีและด้านไม่ดี ตะเกียด้านไม่ดีผมก็พูดไปแล้วในบางส่วนแต่ด้านดีมันมีครับคือเขาบอกว่าถ้าดาวเสาร์นะฮะกลุ่มลัคนาหรือทับราศีใดสิ่งที่ดาวเสาร์จะให้คือความล่าช้าและไม่เป็นไปตามประสงค์คือหมายความว่าสิ่งที่คุณหวังว่ามันจะได้ในรูปเร็วมันกลับไม่ได้ครับ แต่สิ่งไหนที่คุณคิดว่ามันผิดหวังไปแล้วเนี่ยมันจะกลับมาสมหวังครับอันนี้เป็นประเด็นนะข้อที่สองครับ สิ่งที่ดาวเสาร์จะให้คือคุณจะต้องอดทนและรอคอยอย่างหนักจึงจะประสบความสำเร็จเพราะงั้นอะไรที่คุณหวังว่าจะมาง่ายมันจะได้ยากแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเสาร์ครับจะไม่ปล่อยเวลาเหล่านั้นไปเฉยๆแต่ให้บทเรียนนะครับที่หนักหนาสาหัสแก่คุณทุกอย่างในสิ่งที่คุณยังขาดประสบการณ์อยู่เพื่อให้คุณได้เรียนรู้และจดจำนะครับและคุณต้องใช้ความมานะพยายามเอาชนะ คล้ายๆเหมือนดาวเสาร์มาทับเนี่ยนะครับมันจะให้บททดสอบแก่ชีวิตแก่คุณบางอย่างที่คุณคิดว่ามันง่ายคุณทำได้แล้วเขาจะเอาบทนั้นมาทดสอบกับคุณครับไม่ว่าจะเป็นทดสอบความไว้เนื้อเชื่อใจทดสอบความภักดีทดสอบศรัทธาทดสอบความมั่นคงในครอบครัวแก่คุณนะครับเพราะงั้นถ้ามันเกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นให้คุณรู้ไว้เลยว่านี่คือบททดสอบ ที่ดาวเสาร์มันให้เพื่อดูความเข้มแข็งในใจของคุณเท่านั้นเองนะครับต่อมาข้อที่สี่ครับดาวเสาร์นะฮะจะทำให้คุณเนี่ยไม่มีโอกาสได้ฟุ่มเฟือยหรือนะครับใช้เงินโดยความพอใจหรือสุขสบายเท่าที่ควรก็หมายความว่ามันจะมีเหตุให้คุณใช้เงินไม่ได้จะมีเหตุให้คุณต้องมัธยัสถ์อดออมนะครับต่อมาข้อที่ห้าครับดาวเสาร์ใช้ความอดทนต่อสู้อย่างไม่มีวันถอยหนีคือจะทำให้คุณมีใจกล้าขึ้นนะครับต่อสู้ทุกอุปสรรคไม่ถอยหนีครับข้อที่หกครับเสาร์ใช้ชัยชนะนะครับแก่ชาวราศีมีนตามที่ต้องการหรือตามที่ต่อสู้มาความสำเร็จใดๆที่ได้จากการให้ของดาวเสาร์จะเป็นอย่างมั่นคงและไม่มีวันหักโค่นหรือสูญสลายนั่นหมายความว่าถ้าในปีหกเก้าคุณได้อะไรมาสำเร็จมาซื้ออะไรมาก็ตามครับสิ่งนั้นจะอยู่กับคุณตราบนานเท่านานเผลอๆจะถึงตายเลยก็ได้นะครับข้อที่เจ็ดครับใช้ความสุขสบายเมื่อคุณผ่านความลำบากอย่างหนักที่สุดแล้วก็แก่ตัวลงไปนะครับนี่แหละครับโอ้เป็นอิทธิพลของดาวเสาร์ที่หลายคนไม่เคยพูดนะว่าดาวเสาร์มันมีดีอะไรเพราะนั้นครับจำไว้เลยครับที่ผมพูดนั้นดาวเสาร์ในดีมีเสียในเสียมีดีและดาวเสาร์ไม่ได้เป็นดาวที่ไม่ดีเสมอไปเพราะนั้นดาวเสาร์จึงเป็นดาวที่ให้คุณแก่ราศีมีนด้วยประการที่ผมได้พูดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ